สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นิสเซอรดอนคนโกค้ค่ะมากมาค่ะพี่น้องค่ะพัดไทยค่ะพี่น้องค่ะมาเดอ้อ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 ค่ะมาเดอ้เดอดอุ้ย <c oughs> จานของแฟนที่แบบคือโพดแท the the ้ค่สูสีพัดเซ็ตซีทองกี่ดอลลาร์นี่ <c oughs> นี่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 คู่โต พี่สะสมอะ็อออรอ,อ,อ,อ่งตัวตัวอังเลเวลไอสีทองกำสัฮะบองฟาสาสาสอสสโซซหวยเป็นยังไงพี่รับจ๋าอร่อยไหมอร่อย บอกว่าผัดไทยที่อร่อยที่สุดในโลกก็สัง่งเราเป็นเป็ดเล็กซี่ค่ะทำเผ็ดๆนะคะเอากุ้งไปให้สามีที่นี่กินกุ้งตัวเดียวด้วยค่ะ มีหตัวกุ้งทั้งหมด6ตัวให้แฟนห้าตัว C'est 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 Super, on hein. mis un petit peu plus de sauce, donc c'est vraiment mm -hmm. Excellent. แยนเอฟซีบเห็นแ่นพินี่กับโบหายพินี่ใส่เหนทัวลิสงเลย่็เอาไปแต่ทางเพื่นอืมงอก déjà fait en suisse tout seul pas taille non une fois avec mes gars ensemble c'est pas mal ça veut donner de la sauce mmh. si jamais je fais la sauce pour les son quoi ถ้าพี่นี่ไปชีวิตกับสิเปรฮ็ดซอสให้เด็กน้อยลูกเล้าลูกเข้าซอสผอัดไทยไม่ต้องเติมเลยอะไร pas laisser c'est pas bon à faire on doit apprendre encore une d'autres il va on doit chercher quelqu'un parce que je ne suis pas là. Bon, ça, elle aurait peut-être pu regarder un peu avant. Mais... Elle ne savait pas que la... Que la fille-là, elle n'était pas... elle n'était mmh. pas super. Mmh. Elle pensait qu'elle était bien. Oui. Mmh. Bon, moi je sais pas, même sens que j'ai vu tout de suite qu'elle n'était pas qu'elle était pas, qu mm -hmm. était pas au ça ça se remarque. tôt mm -hmm. parce qu'elle est grosse. Mm. Quand il n'y a, a plus un elle doit rester sans rien faire. Ça, ça va pas. Elle doit préparer, elle doit. กาดตัวแสบหลายพี่น,อน้องค่ะพี่นี่แสบผัดไทยพี่นี่มากมาก มือนีไปตลาดไปเบิงหมูงามงามพี่น้องคะอย่าเค็ดลาบให้ผัวนีเฮ็ดลาบห้สามีกินแต่ว่ามือนีผัดไทยเด็เลยบบริสือก เนื้อมู้หน่อยนะจ๊ะเอฟซี FC จ๋ามันเป็นเนื้อมูเ้เถาจ้าเอฟซี FC FC จ๋าพี่นี่สาวดอนคุ้นกก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละค่ำค่ะพี่น้องค่ะอ่มะานาวภาษาฝรั่งเศวสว่าซีทองซีทองแวค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะฝากรักฝากความห่วงยัยทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับ